พสกนิกรยังคงแสดงความอาลัยสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ได้เคยถวายงานใกล้ชิดนะคะ ต่างออกมาเผยถึงโมเมนต์แห่งความประทับใจค่ะ นายพาณิชย์ค่ะอายุ 76 ปี หรือพ่อตู้ดาว ท่านเป็นเจ้าของร้านซ่อมนาฬิกา แล้วก็ร้านถ่ายรูปติดบัตรในพื้นที่บ้านเชียงตำบลบ้านเชียงที่อุดรธานีนะคะ ก็มีการนำพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินบ้านเชียง เมื่อวันที่ 20 มีนาคม ปี 2515 หรือว่าย้อนไป 53 ปีก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีสมุดภาพอุดรธานีด้วยค่ะ เป็นหนังสือรวบรวมประวัติเมืองอุดรธานี และพระราชกรณียกิจของทั้งสองพระองค์ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีรูปที่พ่อตู้ดาวถ่ายด้วยตัวเองเนี่ยบันทึกเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ออกมาโชว์นักข่าวเล่าถึงความประทับใจ ในฐานะประชาชนที่ได้มีโอกาสเข้าไปถ่ายภาพประวัติศาสตร์ ใกล้ชิดกับทั้งสองพระองค์ตั้งแต่ลงจากเฮลิคอปเตอร์เลยนะคะ แล้วก็มีการเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร หลุมขุดค้นโบราณวัตถุที่วัดโพสีในด้วย แล้วก็ที่บ้านของนายพจน์มนตรีพิทักษ์ก็ได้เห็นพระราชจริยวัตรอันงดงาม ได้ยินพระองค์ทรงตรัสนะคะกับชาวบ้านด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลอ่อนหวานเป็นความประทับใจในชีวิตที่ไม่มีวันลืมเลยล่ะค่ะ
ทำหน้าที่ถ่ายรูปนี่แหละครับ
อืม
แค่นั้นแหละมีหน้าที่อย่างเดียว ถ่ายรูปนี่แหละ
มีคนจ้างไหมหรือเราไปถ่ายเอง
ไปถ่ายเองไม่มีคนจ้าง
ตื่นเต้นไหมได้ถ่ายรูปในหลวงราชินี
ตื่นเต้นครับ <laughs> ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าไม่เคยถ่ายแค่ทีแต่ก่อนก็อายุยังน้อยอยู่ก็ดีใจดีใจที่ได้ถ่าย ดีใจที่เห็นท่าน เสด็จมาบ้านเชียง
อืม
ครับดีใจมาก
โอ้โหแล้วภาพของคุณตานี่คือได้ลงในสมุดภาพของอุดรธานีด้วยนะคะ
ทรงคุณค่ามากเลยค่ะ
นั่นน่ะสิ
โอ้เป็นที่ภูมิใจของครอบครัวมากๆเลยค่ะ ทีนี้พ่อตู้ดาวนะคะบอกว่าวันที่ทราบข่าวว่าสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคตนะคะก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากนะคะ ตั้งใจว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้ค่ะ จะให้ลูกหลานเนี่ยพาเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อมาสักการะพระบรมศพค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ